ครับวันนี้กลับมาที่ซอย ห้าเก้านะครับมุสลิมโฮมสองนะครับมาพักที่มุสลิมโฮมสองนี่เราจะ กำลังจะไปที่ตลาดนะครับ ตลาดนัดหน้าสนามกีฬา
ครับหอพักที่มุสลิมโฮมสองนะครับ อ่าเอาเดินข้ามมาฝั่งตรงข้ามกับข้ามสะพานลอย
ครับ
ครับก็เห็นรถนะครับวันนี้รถบ่ค่อยแน่นหนาเท่าใดอาจจะเป็นวันหยุดก็ได้นะครับ พออยู่ในวันที่สี่ครับพฤษภาคม เป็นวันฉัตรมงคลนะครับ
พัฒนาการกีฬาแห่งชาตินะครับ
ก็ลงมาถึงลาน อ่าหน้า การกีฬาแห่งประเทศไทยนะครับ
หน้าสนามกีฬานะครับ
ก็มีตลาดเหมือนกับตลาดนั่นนะครับ แต่น่าจะมีทุกวันจะมีหยุดวัน
มาเดินดูในตลาดว่ามีอย่างบ้างนะครับ
วันไหนก็ต้องดูร่วมกันนะครับ
เจอแมลงทอด
เข้าไปตลาดก็เห็นอาหารหลากหลายชนิดนะครับอันนี้ก็ ประเภทแมลงทอดนะครับ สำหรับคนชอบโปรตีนแบบ แมลงนะครับผมก็
คือโป๊ะ
มีเลือกกินนะครับอันนี้ก็เป็นคือโป๊ะตั้งไต้นะครับลูกชิ้นทะเลเดือดนะครับ
เดือด
ก็เดือดในหม้อนะครับผม ครับอันนี้ก็จะเป็นของประเภท ยำนะครับประเภท
ยี่สิบห้าบาทนะครับผัดไทย
ก๋วยเตี๋ยวผัดนะครับราคายี่สิบห้าบาท ก็ถือว่าเป็นความหลากหลายนะครับในพื้นที่กรุงเทพมหานครนะครับที่มี อาหารฮาลาลนะครับคือได้กินกันอย่างมากมายนะครับเนาะ พี่น้องนะครับ
อ่ามีเค้กด้วยนะครับ
ที่มาแอวกรุงเทพนะครับเนาะหากว่าอยู่ใกล้ๆแถว หน้าการกีฬานะครับหรือหน้ารามนะครับก็สามารถที่จะมา เดินชมอาหารการกินของพี่น้องนะครับส่วนใหญ่แล้วก็
ครับ
จะเป็นพี่น้องมุสลิมจาก ในภาคใต้นะครับที่จะมาขาย
ก็ถือว่าเป็น แหล่งรวมอาหารฮาลาลนะครับย่านนี้นะครับ
อาหารการกินกันนะครับ
เยอะมากนะครับ ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน กระบับโรตีโอ่ง ห่อหมกนะครับ ไก่ย่างนะครับส่วนใหญ่จะติดฮาลาลกันหมดนะ ไก่ก่อนแล้ว ซ้ำๆนะครับ
ครับพี่น้องครับเราก็เห็นความหลากหลายนะครับของ อ่าผู้ที่มาจับจ่ายใช้สอยในตลาดนะครับ ซึ่งมีมากมายนะครับก็ถือว่าเป็นแหล่งรวมของอ่าพี่น้องที่ชอบอาหารนะครับที่ชอบอ่า กินอาหารฮาลาล ชอบกินอาหารอิสลามนะครับก็สามารถจะแวะเข้ามาได้นะครับ ในส่วนของตลาดนะครับวันนี้เราจะเน้นในเรื่องของ อ่าการมา
ต้องไปกินในบุฟเฟ่บุฟเฟ่อะไรนะกินเลือกกินใครกินก็กินเนาะ
เอามากินอย่างเดียวนะครับเนาะ แต่ว่าตลาดนี้มันมี ของขายสารพัดนะครับแต่อันนี้เป็นกล้วยปิ้งโบราณนะครับที่พี่น้อง นำมาขายนะครับอันนี้ไก่แช่น้ำปลานี่อร่อยนี่ซื้อติดมือมาตัวนะครับผม
น่องเท่าไหร่นะ
อันนี้ก็เป็นประเภทน้ำส้มส้มจริงๆนะครับเนาะ
ตลาด
อืมก็พี่น้องครับก็
มากมาย
ถือว่าเป็นตลาดที่
ร้าน
มีความหลากหลายที่
ตลาดที่นี่นะครับแหล่งรวมอาหารนะครับ
พี่น้องนะครับน่าจะมาได้
ที่เราหากินยากก็มารวมกันที่นี่
เดินชมได้มาลิ้มรสอาหารอร่อยๆนะครับที่ในพื้นที่แห่งนี้ก็ถือว่า เป็นแหล่งที่ท้าทายนะครับในการชิมอาหารนะครับ อันนี้เป็นอาหารญี่ปุ่นนะครับผม
ก็เพลิดเพลินนะครับนะ สำหรับการเดินตลาดที่นี่นะครับนะ ไก่ย่าง น้ำมันปลากายย่างจ้า ไก่ทอด
อันนี้ก็เป็นขนมจีนนะครับ หรือบ้านเราฮ้องขนมเส้นนะครับ ก็จะมีโต๊ะนะครับมีผักมากมายนะครับ
ตอนนี้น้ำยานะครับจานหนึ่งหกสิบบาทนะครับ
ก็ขนมจีนนี่ก็ราคาอยู่ที่
น้ำยาใต้
หกสิบบาทต่อจานนะครับแต่มีผักเพียบนะครับเป็นเครื่องเคียงให้เราได้กินมากมาย
แล้วก็มีผัก
ก็เหมาะสำหรับคนที่ชอบกินเผ็ดมากนะครับ ล้ำนะครับแต่ว่าเอ่อ เอาก็ค่อนข้างจะมีอายุนะครับกินเผ็ดแก่ก็ไม่ค่อยไหวครับอันนี้พอดูเครื่องเคียงครับ ผักเต็มนะครับกินผักเต็มที่ใครมักผักกินผักนะครับผมเออในตลาดนี้นะครับมันจะใช่ว่ามีเฉพาะอาหารนะครับแต่มีของขายมากมายครับเสื้อผ้ารองเท้านะครับมีให้ครบนะครับแต่วันนี้ขอเน้นมาที่เอ่ออาหารก่อนนะครับเพราะว่ามากินนะครับเนาะนี่เป็นอาหารสามจังหวัดนะครับเนาะ อ่าพี่น้อง สามจังหวัดคงจะเคยเห็นนะครับเนาะ อันนี้ก็จะเป็นของหวานนะครับอ๋ออันนี้ฝีมือเยี่ยมมากนะครับของหวานอร่อยทุกอย่างเลยนะครับ
ร้านนะครับ
เป็นอาหารขนมไทยนะครับ อันนี้เป็นโจ๊กนะครับโจ๊กที่ อร่อยอร่อยเจ้าหนึ่งนะครับก็หลากหลายนะครับในเรื่องอาหารการกินนะครับเนาะก็มีให้พี่น้องได้เลือกกินมากมายนะครับนี่กุ้ยช่ายเนี่ยอันนี้ก็ซื้อติดมือไปตัวนะครับกุ้ยช่ายก็ถือว่าอร่อยนะครับเนาะสูตรดั้งเดิมนะครับคนจีนอายด้วยเนาะครับวันนี้ก็จบแค่นี้ก่อนครับอัสสลามุอะลัยกุม